สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านคะพบกับรายการ Mental Health Around นะคะ รายการที่จะสร้างความรอบรู้และให้คุณเข้าใจทุกเรื่องสุขภาพจิตค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้รับเชิญนะคะ จากวิทยากรจากโรงพยาบาลสวนปรุงค่ะ คุณประสงค์ศักดิ์เจนกิจจาไพบูลย์นะคะ นักจิตวิทยาคลินิกชำนาญการพิเศษจากโรงพยาบาลสวนปรุง สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับคุณผู้ฟังนะครับแล้วก็สวัสดีคุณทัศวรรณด้วยครับ
ค่ะ เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยวันนี้ก็ จะเป็นเรื่องไหนไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าใกล้เทศกาลที่หลายๆคนให้ความสำคัญด้วยนะคะ
ใช่ครับก็คือเทศกาลวันแห่งความรักนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ทุกๆปีของวันที่14กุมภาพันธ์นะครับของทุกๆปีเราก็จะรู้ว่าโอ้กลางเดือนของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยซึ่งเป็นเดือนพิเศษมากเลยเพราะว่าปีนี้พิเศษตรงที่เดือนกุมภาพันธ์ปี2567เนี่ยมี29วันครึ่งหนึ่งของ29คือวันที่14ของทุกปีไม่ว่า28วันหรือ29วันเนี่ย เราจะรู้สึกว่ากลางเดือนเราจะมา ให้ความรักความใส่ใจจะว่าไปก็คือเรามีความรักให้กับตัวเองหรือกับคนในครอบครัวทุกวันอยู่แล้ว แต่วันแห่งความรักเป็นวันที่กระตุ้นให้เรารู้ว่าถึงเวลาที่เราจะต้องมอบความรักความสุขให้กับคนที่เรารักมากๆและที่สำคัญก็คือเขารักเราด้วยครับ
ค่ะ แล้วเรื่องเกี่ยวกับประเด็นความรักที่เราจะพูดถึงกันวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
ครับผมก็จะเป็นเรื่องของการที่สื่อสารด้วยพลังแห่งความรัก5ภาษารักที่คุณผู้ฟังอาจจะคุ้นเคยหรือหาข้อมูลจากแหล่งข้อมูลต่างๆแต่วันนี้เราก็อาจจะได้มีโอกาสพูดคุยในรายการของเรานะครับที่ทำให้เราได้ทบทวนเกี่ยวกับเป็น5ภาษารักและดูว่าประโยชน์ของมันคืออะไรบ้างที่ทำให้เราได้เพิ่มแล้วก็เสริมกำลังใจโดยเฉพาะเสริมความรักให้กับตัวเราเองและคนอื่นครับ
ค่ะ เป็นยังไงคะภาษารัก
ภาษารักที่นี่เนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นทั้งนามธรรมและรูปธรรมได้เขาบอกว่าอยากให้รู้ก่อนว่า5ภาษารักคืออะไรเนี่ยข้างล่างมันมีเหมือนกับสิ่งที่เตือนใจเกี่ยวกับ ความรู้สึกเกี่ยวกับความรักอยู่3อย่างครับอย่างแรกข้างล่างเขาบอกว่าใช่รักคือการแสดงออกรักเป็นการใส่ใจ รักเป็นการเรียนรู้ด้วยกันแต่คำว่าความรักเนี่ยจะ เขาเรียกว่าจะมีความสุข ความยั่งยืนหรือความใส่ใจอย่างต่อเนื่องอย่างเป็นเวลาที่ เหมือนเราอยากได้รับการพิสูจน์ของความรักว่ามันดีอย่างไรเนี่ยเขาบอกว่ารักต้องรู้จักอาศัยของการตั้งใจที่จะให้ ตั้งใจที่จะให้มันเกิดขึ้นไม่ว่ากับตัวเราเอง หรือกับคนในครอบครัวและคนอื่นที่เรารักด้วยไม่ใช่เพียงเฉพาะรักกับคู่รักเท่านั้นครับ
ค่ะ
อย่างที่สองเนี่ยเมื่อบอกว่ารักคือการแสดงออกคือการให้ด้วยความใส่ใจตั้งใจที่เราสร้างขึ้น ข้อควรรู้เกี่ยวกับความรักข้อที่2คือ เราต้องรู้จักให้ความรักจากข้างใน คือเรารู้สึกสุขใจก่อนจะให้ แล้วเวลาเราให้เราก็พร้อมที่จะมอบความรักความเมตตาแบบด้วยความตั้งใจตอนให้ด้วย หลังให้เราก็รู้สึกอิ่มเอมกับความรู้สึกที่ให้ เพื่อทำให้ความรู้สึกพึงพอใจเนี้ยบอกกับเราว่า เรากำลังให้ความรักความใส่ใจด้วยความเติมเต็มความรู้สึก โดยเฉพาะความรู้สึกปลอดภัยแล้วก็ความสำคัญด้วยลองสังเกตนะครับคุณผู้ฟังครับ คุณผู้ฟังหรือว่าคุณผู้ชมทางบ้านจะสังเกตว่า เวลาเรามีโครงสร้างของ หลักวิศวกรรมต่างๆในการสร้างบ้านสร้างอาคารต่างๆเรารู้ว่ามันดูสบายใจมันดูแข็งแรงดีแต่ความรักเนี่ย เป็นสิ่งที่เป็นนามธรรมถ้าเรารู้สึกว่าเรากำลังให้ กับคนที่เราอยากให้แม้กระทั่งแต่ตัวเราเองเนี่ย ด้วยความรู้สึกว่ามั่นคง รู้สึกว่ามันทำให้เรามีกำลังใจ เราเติมเต็มว่าจากวันที่เราเหนื่อยท้อเหนื่อยล้าพัก จากการพักอะไรต่างๆให้กลับมาพักใหม่ด้วยความรักความสุข ที่สำคัญคืออย่างที่3เมื่อเรารู้สึกว่ารักคือการแสดงออกที่ดีรักที่2ก็คือการที่เราต้องพึงพอใจกับตรงความรู้สึกนั้น รักตัวที่3เนี่ยเขาบอกองค์ความรู้ที่ดีก็คือว่า รักต้องเป็นรักที่มีเหตุผลคือมีความรับผิดชอบครับ อย่ามัวแต่แบบทุกวันนี้เวลาที่มันเขามักจะบอกว่าความคิดทางลบอัตโนมัติมักจะเกิดขึ้นง่าย เขาบอกกระทั่งแต่ว่าไฟมาแล้วน้ำน้อยเนี่ยเจ้าสถานการณ์ที่มีความร้อนของไฟเนี่ย เขาบอกว่าจุดเริ่มต้นของไฟถ้าทางกายภาพทั่วไปคือความร้อน คือเชื้อเพลิง หรือกระทั่งแต่ อากาศที่เป็นออกซิเจนเนี่ยเจ้าสิ่งนำพาเหล่านี้มันทำให้เกิดไฟหรือความร้อนได้ แต่พอกลับมาเรื่องของหัวใจของคนเนี่ย เวลาที่มันมีความร้อนมันมักจะมาจากการ จ้องมองหาแต่ข้อผิดครับ เรามักจะลืมใส่ใจกับว่าวันนี้จับถูกบ้างว่าวันนี้คุณแต่งตัวมาดีวันนี้คุณรองเท้าผูกก็สวย วันนี้คุณดูสีหน้าสดชื่นขึ้นไปตัดผมหรือไปยืดผมที่ไหนมา เรามักจะไม่เริ่มต้นกันอย่างนี้มากกับจ้องจับผิดเพราะฉะนั้นรักตรงนี้หมายถึงรักอย่างมีเหตุผลที่รับผิดชอบว่า เราจะพร้อมจะให้อภัยกันเราจะไม่มัวมานั่งทะเลาะกันเราไม่มัวแต่มานั่งโทษว่าใครผิดใครถูกเหมือนรำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง ที่สำคัญคือใครก็ตาม เวลาถ้ารู้สึกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย เราอยากมีความรักที่มีรับผิดชอบมากขึ้น บางทีเราลดความเป็นตัวของเรา เมื่อรู้ว่าเราทำผิด แล้วเราอยากจะสานความสัมพันธ์รักที่ดี ใครก็ตามกล้าหาญที่พูดคำว่าขอโทษก่อนกัน แสดงความรู้สึกที่อยากให้อภัยและอยากขอโทษด้วยความบริสุทธิ์ใจ ความรักอย่างรับผิดชอบตรงนี้แหละครับ มันจะทำให้รักที่แสดงออกรัก ด้วยความรู้สึกตั้งใจ พึงพอใจและ รักแบบที่รู้สึกว่าฉันปรารถนาที่จะให้ด้วยเหตุผล เจ้าสิ่งเหล่านี้จะเป็นองค์ประกอบของความรักที่มีความสุข
ค่ะ
นอกจากนี้ครับพอเราบอกว่าโอ้รักคือความพึงพอใจรักคือการให้และก็ทั้งรักของความรับผิดชอบแล้วเรามี5ภาษารักที่เป็นรูปธรรมที่คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทางบ้าน สามารถที่จะเอามา เขาเรียกว่าใช้งานได้เลยนะครับ ทั้งต่อตัวเองและกับครอบครัวด้วย เขาบอกว่าความรักเนี่ยบางทีรักที่ตัวเองเดี๋ยวเราจะไว้ท้ายรายการ เพื่อบอกว่าเริ่มต้นความรักที่ตัวเองจะได้ไปมอบให้กับคนอื่น แต่จุดเริ่มต้นเนี่ยคุณผู้ฟังจะคุ้นมากๆกับคำว่าความรักให้คนอื่นครับ ด้วยสิ่งที่เป็นรูปธรรม คุณทัศวรรณครับ เวลาที่มีความรักเนี่ยไม่ว่าวันสำคัญวันเกิดวันครบรอบแต่งงาน หรือวันที่ไปแสดงความยินดี มีคนจบหรือคนเลื่อนงาน เรามักจะให้อะไรนะครับ ที่เป็นกล่
มอบของขวัญให้
องสี่เหลี่ยม เขาบอกเวลาที่คนเราอ่ะขวัญหาย ขวัญเสีย ขวัญนี้ดีฝ่อ หรือกระทั่งแต่ขวัญกระเจิงอ่ะเรามักอยากจะคืนขวัญ เรียกขวัญ สู่ขวัญ กระทั่งแต่ว่าคืนขวัญด้วย แล้วที่เมื่อกี้คุณทัศวรรณบอกว่าเจ้ากล่องสี่เหลี่ยมที่มีโบผูกไว้เนี่ยเราเรียกว่าของขวัญครับ อย่างแรกบอกรักด้วยการมอบของขวัญ แต่ของขวัญอันนี้เขาเรียกว่าต้องอย่างที่บอกต้องมาจากความพึงพอใจที่รู้ว่า เราอยากให้เขาเพราะความใส่ใจ ความรับผิดชอบที่มีเหตุผล แล้วก็ไม่ได้ทำให้คนรับรู้สึกตกใจด้วย ที่สำคัญรักนี้ไม่ต้องลงทุนแบบว่า เป็นของใช้ที่แพงมาก ในสถานการณ์ที่ข้าวยากหมากแพง สถานการณ์ที่แบบโอ้โห คุณผู้ฟังจะรู้สึก คุณผู้ฟังคุณผู้ชมรู้สึกว่า ค่าน้ำก็แพง ค่าไฟก็สูงขึ้น เรามองว่าแล้วอย่างนี้วันแห่งความรักคือ 14 กุมภาพันธ์ของเดือนแห่งความรักทั้งเดือนกุมภาพันธ์เลยเนี่ยนะครับ เราจะรู้สึกว่าโอ้โหต้องลงทุน ของขวัญไม่จำเป็นที่จะต้องชิ้นใหญ่ครับ กระทั่งแต่คุณผู้ฟังผู้ชมทางบ้านวันนี้เดินไปที่ตลาดก่อนกลับบ้าน ซื้อข้าวซื้อครัวก่อนเข้าบ้าน กลับรู้สึกว่าอยากซื้อขนมถุงเนี้ยให้กับ สมาชิกในครอบครัว อยากให้กับลูก อยากให้กับคู่รักหรือแฟนของเรา เจ้าสิ่งของเล็กๆน้อยๆไม่ว่าของที่เป็นของที่เอามาบริโภคกินได้ หรือกระทั่งแต่เป็นของขวัญที่เป็นของที่ระลึก โดยราคาไม่ต้องสูงมาก แต่คุ้มค่ากับการลงทุนที่ใส่ใจ อย่างนี้ล่ะครับ ก็จะเป็นหนึ่งในเริ่มต้นของภาษารักที่ทำให้รู้สึกว่าเป็นรูปธรรม อย่างที่สองครับ คุณทัศวรรณครับ เวลาเรามอบเนี่ยต้องถามว่า เรามอบของขวัญ ถ้าสมมุติเราไม่ได้ลงทุนด้วยของที่จับได้ล่ะครับ เป็นไปได้ไหมครับ เวลาเราอยู่ที่ทำงาน เราอาจจะถามเขาว่าเป็นยังไงพี่วันนี้รู้สึกว่าพี่มีความสุขจัง แล้วก็ยิ้มให้เขาด้วย เราเรียกว่าความรักอะไรนะครับ
ค่ะก็เหมือนการเอาใจใส่กัน
ใช่ กระทั่งแต่บางทีเห็นเขาปวดท้องก็ยังแบบ เอ้ย เรามียาอยู่ในกระเป๋านะ พอที่จะสามารถบรรเทาอาการปวดท้องได้ด้วย ท้องอืดท้องเฟ้อ บางทีแค่มีความรู้สึกว่าเขาอยากจะบอกเราล่ะ แล้วเราสามารถจับความรู้สึกได้ก่อนเนี่ย ภาษารักตัวที่สองคือ รักด้วยความใส่ใจ การที่เราเสนอหรือการช่วยเหลืออะไรต่างๆสังคมต้องการการช่วยเหลือนะครับคุณผู้ฟังบางทีนั่งฟังอยู่บนรถหรือว่ากำลังอยู่ที่บ้านแล้วรู้สึกว่าออกจากบ้านดันพบที่คนกำลังข้ามถนน เราก็พาเขาข้ามได้ คุณผู้ฟังกำลังขับรถอยู่เห็นมีรถจอดอยู่แล้วเรามั่นใจว่าเขาอาจจะต้องการความช่วยเหลือจริงๆเรามักจะเห็นในสังคมที่น่ารักมากขึ้นว่า เขามีมอบภาษารักโดยการลงไปช่วยว่ามีอะไรให้ผมช่วยไหมครับหรือลงไปช่วยเข็นเนาะ การเข็นรถนี่จะเห็นบ่อยง่ายขึ้นโดยหรือกระทั่งแต่อยู่ในห้างสรรพสินค้าที่หรือที่จอดที่มีคนอาจจะไม่ตั้งใจ แต่ก็ไม่ได้เข้าเบรกมือหรือตัวล็อกไว้เนี่ยก็จะมีคนช่วยเข็นโดยเพราะเรามักจะเห็นผู้หญิงหรือสุภาพสตรีเนี่ยกำลังเข็นรถอยู่ บางทีเราต้องบอกว่าทั้งผู้หญิงและผู้ชายเดี๋ยวนี้แข็งแกร่งมากขึ้น เขาก็ไปช่วยกันเข็น เจ้าเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าความรักโดยใส่ใจ ลองมองดูสิครับว่าจะอยู่ในที่ทำงานหรือครอบครัวเนี่ย เราช่วยเขาเล็กๆน้อยๆกระทั่งแต่สถานการณ์โควิด -19 ที่เราเคยคุยกันมาตลอดเนี่ยเรามีการใส่ใจด้วยการ ทำกับข้าวให้กินดูแลต่างๆแม้กระทั่งทำงานบ้านหรือกระทั่งแต่ถามความรู้สึกต่างๆเราเรียกว่าบอกรักด้วยความใส่ใจเนี่ยไม่ต้องลงทุนเลยครับ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญคืออย่างที่3ครับ เวลาเรามอบของขวัญเราใส่ใจเราต้องมีอะไรนะครับ เรามักจะต้องรอ เรื่องของ
เวลา
เวลา
ค่ะ
เคยรู้สึกว่าการใช้เวลาร่วมกันมันดูเป็นยังไงคุณครับคุณทัศวรรณตามความเข้าใจ เวลาร่วมกันคือ
แล้วก็ต้องมีเวลาที่อยู่ร่วมกันเพื่อใช้ ชีวิตด้วยกันเหรอคะ
บางทีอาจจะแค่นั่งทำงานด้วยกัน
นั่งทำงานด้วยกันค่ะ
สมมุติคุณผู้ฟังวันนี้ของเราเป็นเด็กๆนักเรียนเยาวชนอาจจะแค่ทำงานกลุ่มหรือเปล่า เขาบอกว่าใช่นะครับ บางทีเราอาจจะลืมไปว่าคุณภาพของการอยู่ด้วยกันอย่างใกล้ชิด เวลาอยู่ร่วมกันกระทั่งแต่แบบรับประทานอาหารร่วมกัน เดี๋ยวนี้สถานการณ์ที่แบบคุณพ่อคุณแม่กลับบ้านไม่ตรงเวลา บางทีคนนึงกลับก่อนบางทีคนนึงกลับหลังแต่จริงๆว่ามีวันศุกร์ บางทีเราเรียกว่าศุกร์แห่งชาติซะด้วยซ้ำครับ เวลาวันศุกร์หรือวันเสาร์ที่รู้สึกว่าเราไม่ต้องเร่งรีบมากๆเราใช้เวลาร่วมกัน ทำกิจกรรมเล็กๆไปเดินเที่ยวด้วยกันหรือแม้แต่คุณผู้ฟังที่วันนี้แบบรู้สึกว่าโอ้กำลังฟังอยู่แล้วอยากจะไปเดินแบบออกกำลังกายเบาๆที่สวนสาธารณะแถวบ้านเนี่ย การใช้เวลาร่วมกันไม่ว่ากินข้าวออกกำลังกายหรือเดินเล่นกันเบาๆพูดคุยกันดีๆเนี่ยบางทีมันก็เขาเรียกว่าสานความสุขหรือสานสัมพันธ์ของสายใยรักด้วยนะครับ
ค่ะ
อย่างที่4ครับอันนี้ถ้าคุณผู้ฟังอาจจะเป็นแฟนเขาเรียกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้หรือแฟนตัวยงของพวกเราอาจจะเคยสิ่งที่ผมกับคุณทัศวรรณเคยพูดคำว่า skinship
ค่ะ
เขาเป็นยังไงนะครับไอ้เรื่องเกี่ยวกับคำว่า skinship เนี่ยบางคนเขาชอบมากๆเลย
บางคนติดการสัมผัสนะ skinship ค่ะ
skinship เนี่ยเอาง่ายๆครับถ้าคุณผู้ฟังทางบ้านแบบเอ้ยตอนนี้เราไม่มีใครเรากำลังอยู่ในบ้านคนเดียวกำลังฟังรายการ Mental Health Around ของเราอยู่ อ๋อคุณผู้ฟังอยู่กับ เจ้าแมวน้อยเป็นน้องแมวเรายังรู้สึกเวลาลูบขนแมวหรือลูบขนน้องหมาเนี่ยเรารู้สึกเลยว่า มันมีสัมผัสที่อบอุ่น เขาบอกว่า การบอกรักด้วยการสัมผัสเนี่ย จะช่วยทำให้แบบ รู้สึกได้ว่ามันมีพลังที่ทำให้จากที่มันตกใจตื่นเต้นขวัญหนีดีฝ่อซะว่าเนี่ยกลับเป็นการคืนขวัญและสู่ขวัญ ง่ายๆครับเด็กเล็กๆเนาะถ้าใครคุณผู้ฟังมีลูกประมาณอยู่อนุบาลประถมต้นเนี่ยประถมไม่เกินป.3 นั่งร้องไห้งอแงเลยครับบางทีเราจะบอกหยุดเดี๋ยวนี้นะ ยิ่งเด็กไม่หยุดครับแต่กลายเป็นว่ามามีอะไรให้พ่อช่วยเหลือหรอ กอดเขาเบาๆและสัมผัสเบาๆโดยเฉพาะถ้าคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังเป็นแฟนพันธุ์แท้รายการ Mental Health Around ของตัวยงเนี่ยกำลังมีลูกเล็กๆเขาบอกว่าตบก้นหรือตบหลังลูบหลังเบาๆเด็กหลับเลยนะครับ นี่มันเป็นภาษารักอย่างหนึ่งที่เราลืมไปว่า มันอยู่ใกล้ตัวโดยที่ไม่ต้องลงทุนใดๆแต่ให้คุณค่าที่มหาศาลมากเลย ที่สำคัญคนที่เป็น skinship เนี่ยเขาบอกแค่กำลังจับมือไปด้วยกันมันก็เหมือน hold hand together ครับหมายถึงว่าเดินจูงมือกันแล้วก็อบอุ่นพร้อมกับมีคนเดินไปข้างๆ แม้กระทั่งแต่คุณผู้ฟังที่แบบว่าอ๋อเนี่ยตอนนี้นะต้นปีของปี67เล่นกีฬาด้วยกันครับเคยบ้างไหมครับว่าเล่นวิ่ง3ขาวิ่ง4ขา5ขาที่เอาเชือกมาผูกกันเนี่ยแล้วกอดคอกันไปจะเห็นความรักสามัคคีแล้วรู้สึกเลยว่ามันมีพลังอำนาจ
ค่ะ
สุดท้ายครับ รักตัวที่5นอกจากรักมอบของขวัญอันที่1ใส่ใจอันที่2เวลาร่วมกันอันที่3อันที่4ตะกี้คืออะไรครับ มอบเรื่องของ ความรู้สึกสัมผัสที่เรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
skinship เนี่ย สุดท้ายมนุษย์เราปฏิเสธไม่ได้ว่าการสื่อสารต้องออกจาก คนรับสารและคนสื่อสารด้วย
การแสดงออก
การแสดงออกด้วยคำพูดครับ เพราะฉะนั้นเราคงอยากได้รับคำชม คำใส่ใจ คำที่ทำให้คนฟังรู้สึกว่าใจสูงขึ้น พระท่านบอกว่าเวลาพูดด้วยภาษาที่แบบปิยวาจาขอโทษขอบคุณสวัสดีหรือคำชื่นชมด้วยการจับถูกเนี่ยคนที่เป็นรับสารหรือผู้ฟังจะรู้สึกแบบใจเขาสูงขึ้น เวลาเราเกิดทะเลาะกันเราขอโทษซึ่งกันและกันแล้วบอกความสิ่งดีๆให้กับกันเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเวลาเราให้พลังความรักด้วยการพูด เรารักเธอนะ ดูแลแล้วห่วงใยด้วย กระทั่งแต่สัปดาห์ต้นปีหรือว่าต้นกุมภาจะเป็นวันตรุษจีนหรือวันปีใหม่สากลและคุณผู้ฟังก็รอเวลาอีกประมาณเดือนครึ่งเดือนกว่าๆก็คือวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยเนาะ เรารู้สึกเลยว่าพลังแห่งความรักเนี่ย คำพูดปฏิเสธไม่ได้นะครับ ใส่ใจสุขภาพแล้วก็บอกเขาว่าคิดถึงและเป็นห่วง เจ้าสิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหรือคุณผู้ชมทางบ้านสามารถผลิตคำพูดดีๆได้เสมอครับ
ค่ะพูดถึงภาษารักแล้วเนี่ยเรามารู้ถึงประโยชน์ของความรักกันบ้าง
ใช่ครับเราอาจจะลองง่ายๆครับ คนที่กำลังแบบ ไม่มองหน้ากันเลยเนาะทำหน้าบึ้งใส่กันทำปากแบบว่าปากเบะๆหน่อยหรือตามองบนงอนกันเล็กๆน้อยๆบางทีเราอาจจะเห็นในคลิปวิดีโอที่แบบบางทีเขาแกล้งงอนกันแล้วไม่พูดคุยกัน ลองสถานการณ์นะครับถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติเนี่ยมันก็ดูเป็นเรื่องตลกขบขัน แต่ถ้าในสถานการณ์จริงเนี่ยไม่ยอมพูดคุยกัน บางทีเขาเรียกว่าเหมือนเป็นสงครามเย็นเล็กๆที่ดูน่ากลัวกว่าการทะเลาะกันเสียงดังอีก บางทีแค่ต่างคนต่างไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไร หรือต่างคนก็ต่างไม่รู้ว่าใครเริ่มก่อนอาจจะเสียเปรียบถ้ามีเจ้าความคิดที่มันครอบงำความคิดแบบนี้จะรู้สึกว่าฉันก็ไม่กล้าเธอก็ไม่กล้าต่างคนต่างไม่กล้ากันก็ยิ่งกินแหนงแคลงใจจนเป็นสนิมขึ้นในใจเลยครับ เขาบอกว่าถ้าเรามีภาษารักด้วยการมอบของขวัญการใส่ใจด้วยความรักหรือบริการที่ดี การใช้เวลาร่วมกันกระทั่งแต่แสดงออกด้วยการสัมผัส หรือครั้งแต่ว่าตบไหล่เบาๆเวลาปลอบใจ แล้วก็ที่สำคัญคือคำพูดในทางบวก เขาบอกว่าอย่างแรกคือจะทำให้ความสัมพันธ์ของคนที่ มึนตึงใส่กันเนี่ย จะแข็งแรงขึ้น จะรู้สึกว่าอยากจะเปิดใจอยากจะบอกความรู้สึกหรือความคิด ซึ่งเขาคืออย่างแรกครับเขาเรียกว่าความสัมพันธ์มันดูมี สายใยหรือเขาเรียกว่าโครงข่ายความรู้สึกที่แข็งแรงขึ้นเอาง่ายๆครับถ้าบรรยากาศในที่ทำงานมีแต่รอยยิ้มมีแต่การให้กำลังใจกัน แล้วสิ่งที่ผิดพลาดเป็นบทเรียนไปด้วยกันด้วยสิ่งที่เราแสดงออกความรู้สึกคุณทัศวรรณคิดว่า มันจะทำให้ความสัมพันธ์เราแข็งแรงอย่างไรในที่ทำงานหรือในครอบครัวของเราครับ
ก็รู้สึกว่ามันจะเหมือนความรักแน่นแฟ้นขึ้น
ใจก็คือ ฟูขึ้น
ค่ะ
คำว่าใจฟูที่คุณผู้ฟังมักจะได้ยินบ่อยๆก็คือรู้สึกว่าเรามีความสุขเรามีพลังใจใจมันฟูใจมันมีความสุขแล้วสำคัญรู้สึกว่าเฮ้ยบรรยากาศในการทำงานบรรยากาศในครอบครัวมันกำลังกลับมาที่ดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
นี่คือประโยชน์ของภาษารักนะครับ
ค่ะ
อย่างที่สองเมื่อมันรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันแข็งแรงขึ้นแน่นอนครับปฏิเสธไม่ได้เขาบอกว่าทำให้คนเรา มีความเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้น บางคนนี่ไม่เคยบอกความคิดถึงต่อกันเลยหรือบางทีก็คิดว่าเขาคงจะรู้นะ ว่าเราแค่มองเฉยๆ หรือเราเอาเงินใส่ในบัญชีเขาเขาคงรู้แล้วล่ะว่าเราบอกภาษารักอยู่โดยที่ไม่เคยสื่อสาร บางทีเราอาจจะทำให้ครบองค์ประกอบเลยครับตั้งแต่มอบของขวัญ ตั้งแต่ มีการกอดการสัมผัสการปลอบใจแล้วเขาบอกเวลาคนเราสัมผัสหรือกอดกันเนี่ยจะมีฮอร์โมนหรือว่าสารเคมีบางอย่างในร่างกายของเราที่เรียกว่าออกซิโตซินจะทำให้คนแบบ สงบและปลอดภัย และที่สำคัญคืออาจจะเสริมความรู้สึกว่าเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันดีขึ้น บางทีบางอย่างอาจจะไปพูดถึงความรู้สึกที่มันเคยขัดแย้งกันหรืออาจจะ คลาดเคลื่อนของความเข้าใจกันตรงนี้อาจทำให้เกิดภาษารักนี้มีประโยชน์ทำให้เข้าใจกันมากขึ้น อย่างที่3ครับ มันอันนี้อาจจะ มากกว่าคำว่าสื่อสารแข็งแรง หรือรู้สึกว่าเอ้ยมันรู้สึกว่ามันรู้สึกว่าบรรยากาศในการคุยมันมีพลังที่ดีอย่างที่บอกตอนต้น อันนี้เขาเรียกว่า เพิ่มความรู้สึกที่มันผูกพัน
ค่ะ
ถ้าสำหรับคนที่เป็นคู่รักเนี่ยบางทีเขาบอกว่าการที่บอกความรู้สึกที่ผูกพัน อารมณ์บางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราปรารถนาดีกับเขาอะ มันคงจะบอกเลยว่าทุกคนมีความรักและความสุขอย่างไร เจ้าความผูกพันนี้นะครับ เขาบอกว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงหนึ่งครั้ง ถ้าหาก5ภาษารักทำอย่างต่อเนื่อง ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ แล้วก็ไม่ได้หวังประโยชน์หรือผลตอบแทนบางอย่าง แล้วทำต่อเนื่อง เขาบอกว่าคงข่ายของความรู้สึกว่า ผูกพัน รักด้วยความรู้สึกผูกพัน รักด้วยความใส่ใจ ฟังดูคล้ายๆโฆษณา ที่เป็นเครื่องตัวที่ทำให้เครื่องดื่มรู้สึกหอมหวานเนี่ย เขาเลยบอกว่ารักคือคำคำนี้รักด้วยความใส่ใจและผูกพันไงครับ เพราะต้องเติมบ่อยๆ อย่างที่4ครับ แล้วก็อาจจะเพิ่มข้อที่5ไปพร้อมๆกันด้วย เขาบอกว่ารู้สึกว่าถ้ามันใส่ใจแข็งแรงคุยกันดี แน่นอนครับ มันคงทำให้ความรู้สึกอย่างที่เราบอกว่ารักคือการให้อย่างแบบพึงพอใจ มันอาจจะทำให้รู้สึกว่าภาษารักเนี้ยความที่รู้สึกว่าพร้อมอยากช่วยเหลือ มันแข็งแรงขึ้น มีเมตตาต่อกันมากขึ้น บางทีก็รู้สึกเข้าอกเข้าใจกันดีขึ้น และที่สำคัญคือเจ้าสิ่งขัดแย้งที่เรามักจะบอกว่า คิดแตกต่างได้นะ แต่ไม่แตกแยก เป็นไปได้ไหมครับว่าภาษารักอาจจะทำให้ความรู้สึกที่มันกินแหนงแคงใจกัน ขัดแย้งกัน ลดความรู้สึกที่มันบาดหมางลงได้ เหลือแต่คำว่ากัลยาณมิตร เจ้าสิ่งนี้คือประโยชน์ของภาษารัก
ค่ะ เราพูดถึงประโยชน์ของภาษารักแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะมีคำที่ควรหลีกเลี่ยงไหมคะสำหรับภาษารัก
เอาง่ายๆครับ เวลาที่เราบอกว่าจับผิดกับจับถูก ลองคิดถึงคำว่าจับผิดสิครับ เธออ้วนไปหรือเปล่า เธอกินเยอะไปนะช่วงนี้เนี่ย และที่สำคัญคือเธอแต่งตัวมานี่เธอใช้อะไรคิดอ่ะถึงทำให้เธอแต่งตัวมาแบบนี้ 3-4 ประโยคนี้ฟังแล้วรู้สึกอย่างไรครับ เวลาเจอคนที่เขามาแรกๆอ่ะ จะรู้สึกเหมือนประมาณว่าเรากำลังโดนตำหนิ โดนวิพากษ์วิจารณ์ ลองง่ายๆนะครับ คุณผู้ฟังลองอันนี้เป็นการทดลองเล่นๆที่ทำคุณผู้ฟังแบบสมมุติก่อนถึงที่ทำงานเนี่ย คุณผู้ฟังลองแบบชั่งน้ำหนักดูนะครับ แล้วรู้ว่าเอ้ยพอชั่งน้ำหนักเสร็จเนี่ยมาดูค่าดัชนีมวลกายหรือเรียกว่า BMI ดูอ่ะเขาบอกก็คือเอาน้ำหนัก หารด้วยความสูงเปลี่ยนเป็นเมตร เช่น 160 เซนก็เป็น 1.6 คูณ 1.6 นะครับ ที่เราเรียกว่า 1.6 กำลัง2อ่ะ เน้นนะครับ น้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัมหารด้วย ความสูงที่แปลงเป็นเมตรแล้ว 1.6 คือ 160 เซนคูณอีก 1.6 คูณไปปุ๊บเราจะพบว่าไม่เกิน 22 เนี่ยคือน้ำหนักที่แบบดูหุ่นดีครับพูดง่ายๆคือสง่าเลยแล้วก็รู้สึกคล่องแคล่ว กลายเป็นว่าเพิ่งชั่งค่าดัชนีมวลกายจากน้ำหนักที่ รู้สึกว่าสัมพันธ์กับส่วนสูงที่ดี โดนเพื่อนบอกว่าเธออ้วนไปไหมเธอผอมไปหรือเปล่าเพียงแค่ชั่งไปแล้วนับจับเวลาไม่เกิน10นาที มีคนทักไม่เหมือนกัน แสดงว่าเริ่มต้นถ้าสมมุติว่าเรารู้มั่นใจว่าน้ำหนักเราดีละวันนี้เราหวีผมออกจากบ้านมาเราแต่งตัวฉีดน้ำหอม กระทั่งแต่รู้สึกว่า พาความมั่นอกมั่นใจใส่กระเป๋ามา ถ้าโดนคนที่ทำงานหรือสมาชิกครอบครัวเขามีอารมณ์อะไรบางอย่างแล้วเขาวิพากษ์วิจารณ์เรารู้สึกไงครับ
อ๋อไม่โอเคนะ
ไม่โอเคเลย
ค่ะ
Mental Health Around ของเราคือสุขภาพจิตอยู่รอบตัวเราเลยบอกว่า เราจะ ไม่ตำหนิ แล้วก็คำที่เรามักได้ยินเป็นภาษาวัยรุ่นมากๆตอนนี้เรียกว่าทุกบ้านได้ยินบ่อยๆคือคำว่าบูลลี่ครับ
ค่ะ
เราจะไม่มีการแบบกลั่นแกล้งกันด้วยคำพูดไม่ล้อชื่อพ่อชื่อแม่ไม่ล้อเรื่องตำหนิรูปร่าง ไม่ล้อกระทั่งแต่เขาทำอะไรผิดพลาดเราก็ซ้ำเติม นี่คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากให้เป็นแต่คำชื่นชมแล้วทุกอย่างต้องดูแลอารมณ์ของตัวเองเพื่อบอกเขาได้ดี
ค่ะ
ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมว่าคนที่อยู่ในครอบครัว เราอยากให้แบบเติมพลังในการจด แล้วก็จำข้อมูลบางอย่างที่สำคัญ เราได้ยินคนทางบ้านบอกว่าวันเกิดก็แค่วันวันหนึ่งแต่อย่าลืมนะครับ วันเกิดเนี่ยมันเป็นแค่1วันใน365หรือ366วันของปี2567ที่มี29กุมภาด้วย เพราะฉะนั้นวันใดวันหนึ่งถ้าเราระลึกถึงแม้แต่วันแห่งความรักวันนี้ที่เราคุยกัน ก็คงเป็นวันสำคัญที่มีคุณค่า
ค่ะถึงช่วงท้ายของรายการแล้วค่ะคุณประสงค์ศักดิ์
อย่างที่บอก ตอนต้นครับ เขาบอกว่ารักต้องเริ่มจากตัวเราก่อนด้วยความเมตตาแต่ไม่ใช่เห็นแก่ตัวนะครับคนเราถ้ารักตัวเองดีแล้วหัวใจมันเบิกบานมันเต็มมันพร้อมจะมอบให้กับคนอื่นเหมือนเวลาเรา ขึ้นเครื่องบินเรายังต้องสวมหน้ากาก ที่เป็นป้องกันและเข็มขัดนิรภัยให้กับตัวเองก่อนจะช่วยเหลือคนอื่นเพื่อทำให้คนที่มาด้วยกับผู้โดยสารกับเรา ปลอดภัยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะฝากไว้อีกประมาณสักเล็กน้อยคุณผู้ฟังจดได้นะครับ เราจะจดไปด้วยกันว่าเริ่มต้นด้วยภาษารักกับตัวเองอย่างที่บอกว่า ภาษารักข้อแรกคือการให้ของขวัญพาตัวเองไป ให้กำลังใจบางคนเขาบอกว่าเขียนจดหมายให้กับตัวเองบ้างแล้วก็หย่อนไปตู้ไปรษณีย์ก่อนจะถึงที่ตัวเองไปถึงบ้านแล้วจะมีจดหมายตามมา หรือกระทั่งแต่วันนี้ อยากซื้อเสื้อผ้าจังเลยคุณผู้ฟังที่อาจจะแบบต้องการ CF ของก็วันนี้รีบรีบกดแล้วครับ แล้วโดยเฉพาะที่สำคัญอย่าลืมนะครับ ของขวัญชิ้นเล็กๆ กระทั่งแต่แบบไปงาน ดอกไม้ ก็ยังไปซื้อของเล็กๆ เพียงไม่กี่ตังค์แต่รู้สึกว่ามันชูรักชูใจ มันน่าสำคัญนะครับว่ามันเป็นการลงทุนให้กับพลังแห่งความสุข
ค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะ คุณประสงค์ศักดิ์เจนกิจจาไพบูลย์นะคะ นักจิตวิทยาคลินิกชำนาญการพิเศษจากโรงพยาบาลสวนปรุงนะคะ ที่สละเวลามาให้ความรู้เกี่ยวกับภาษารักกับเราในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่กับ Mental Health Around ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แล้วก็มีความรักทุกวันครับผม